เผยข้อมูลยอดจอง SAMSUNG Galaxy Z Flip3 5G และ Z Fold3 5G มาแรงในเกาหลีใต้ คาดอาจถึง 800,000 เครื่อง ซัมซุงจะเริ่มวางจำหน่ายสมาร์ทโฟนจอพับได้รุ่นใหม่ อย่าง Galaxy Z Fold 3 5G และ Z Flip 3 5G ช่วงปลายสัปดาห์นี้แล้วนะครับ ซึ่งตามรายงานจาก Korea Herald เผยว่าช่วงที่เปิดให้พรีออเดอร์สมาร์ทโฟนทั้ง 2 รุ่นนี้ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ ตามรายงานเผยว่าปัจจุบัน SAMSUNG Galaxy Z Fold 3 5G และ Galaxy Z Flip 3 5G ทำยอดพรีออเดอร์ในเกาหลีใต้ รวมกันได้มากกว่า 450,000 เครื่องเลยทีเดียวครับ โดยทาง Samsung คาดว่าจะทำยอดจองที่ 600,000 เครื่อง และอาจจะแตะ 800,000 เครื่อง หากนับรวมกับเครื่องที่อยู่กับผู้ให้บริการด้านเครือข่ายด้วยครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบระหว่าง Galaxy Z รุ่นใหม่กับ Galaxy S21 Series จะเห็นได้ว่ายอดพรีออเดอร์ของรุ่นปัจจุบันมีมากกว่า 2 เท่า และมากกว่า Galaxy Note 20 Series เมื่อปีก่อนถึง 1.5 เท่าครับ ซึ่งทั้ง Galaxy Z Fold 3 5G และ Galaxy Z Flip 3 5G ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในกลุ่มผู้บริโภคหนุ่มสาว ซึ่งงานวิจัยชิ้นหนึ่งเผยว่า 49%ของยอดพรีออเดอร์ในรุ่น 4 เป็นของกลุ่มผู้ใช้ช่วงอายุ 20-30 ปีครับ ซึ่งปัจจุบันที่ทำให้ยอดพรีออเดอร์ออกมาดีนั้น คาดว่าน่าจะมีอิทธิพลมาจากหลายด้าน แต่ที่สำคัญที่สุดคือ การที่ซัมซุงได้เป็นฝ่ายรุกโดยการทำโฆษณาว่ารุ่นนี้เป็นสมาร์ทโฟนจอพับได้ ที่มีมาตรฐานกันน้ำและรองรับ S Pen ในโมเดล 4 และในปัจจุบันครับ ไม่มี Galaxy Note 21 เปิดตัวออกมาด้วยครับ อีกทั้งยังมีราคาที่ถูกกว่า Galaxy Z Fold 2 และ Galaxy Z Flip 5G ด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ